ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาโมเดลนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิปแกะพัสดุกันนะ นี่แกะพัสดุ นี่พัสดุ อันนี้เป็นพัสดุเอเลี่ยนของผมนะครับผม มาจากร้านทอยตูนช็อปนะ จากกาฬสินธุ์นะ มาส่งที่บ้านผมเป็น EMS มา ในเนื่องจากโอกาสที่ใกล้จะถึง Alien Day ในวันที่ 26 เมษายนคือวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผม ผมก็เลยจะซื้อมารีวิวฉลองกันหน่อย ตอนนี้ผมก็ขอแกะกล่องกันหน่อยนะ มา แป๊บนึงอะ ผมขออนุญาตเนี่ย วันนี้เรามาแกะกล่องกันเลย แป๊บนึงนะฮะ กล่องมันแลดูแกะยากหน่อย นี่ กว่าจะได้ มา นี่ฮะ เริ่มลงมือการแกะกล่องกันเลย เนี่ย โอเคฮะ แกะได้ฮะ จากทอยตูนช็อปนะฮะ นี่ฮะ นี่ผมเปิดมาก็จะเป็นอีนี่ มีลังกระดาษรองไว้นะครับผม เป็นลังกระดาษรองไว้ โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับผม สินค้าของเรา มาได้แล้ว แต่ผมยังไม่แกะตอนนี้นะครับผม ผมจะมาให้ท่านผู้ชมมาลองทายเล่นๆนะ ดูจากข้างหน้าก่อนนะ เป็นเอเลี่ยนพันธุ์อะไร เป็นพันธุ์อะไรครับผม นี่ มาให้ทายครับผม ถ้าใครรู้ก็มาบอกที่คอมเมนต์นะ ทายเล่นๆกัน ให้ดูด้านข้างนะ ดูด้านข้าง นะ โอเค เห็นไหมเนี่ย ดูให้ข้างหน้าก็พอ นี่ครับผม นี่ก็มาทายครับผม ถ้าใครรู้ก็นี่ฮะ ถ้าใครรู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็จะลง ถ้าคลิปรีวิวก็จะลงตอนวันอาทิตย์นะฮะ เพราะว่าเป็นวัน Alien Day ก็เลยมาฉลอง 30 ปีกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ